เครื่องตัวนี้เนี่ย เดินทั้งแสงสีเสียง สนามแม่เหล็ก คลื่นสนามแม่เหล็ก ต่างๆทั้งหมดให้มันกลมกลืนสมดุลที่บ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยจะสมดุลพลังงานตรงนี้สมดุลปั๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะ เรโซแนนซ์ พลังศักดิ์สิทธิ์เข้ามาที่บ้านเราเหมือนกับบ้านเราเนี่ยอยู่ในเผ่าฮันซาหรือเหมือนกับบ้านเราเนี่ยอยู่ใน ที่มันมีฮวงจุ้ยที่ดีอ่ะ
อือฮึชัยภูมิดีๆเนาะ อือฮึ อือฮึค่ะ
ฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยนะ คนจีนเนี่ยก็ถือมาก
ค่ะ
ๆคนจีนบางคนเนี่ยก่อนที่เขาจะตายไปเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปหาที่อยู่
ค่ะ
ที่เขาจะไปฝัง เขาเรียกว่า
ฮวงซุย
ฮวงซุยใช่ไหมเออฮวงซุยอ่ะที่
เจ้าค่ะฮวงซุยเจ้าค่ะ
จะอยู่เนินเขาใช่ไหมอยู่ตีนเขาแล้วก็มีด้านหน้าจะมีน้ำนะแล้วก็มี
ค่ะ
ลมมีอะไรคือต้องดีมากๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่ เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขนาดจิตวิญญาณของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ยังขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหม
อืมค่ะ
เออเขาเชื่อกันว่า แล้วก็ทำให้ลูกหลานเนี่ยร่ำรวยไปด้วยนะ
ค่ะ
ไอ้ลูกหลานที่มันไปปีละแค่ไม่กี่ครั้งนะ ไปเชงเม้งไปอะไรแล้วแต่นะ
อืม ค่ะ
เนี่ย ไปเจอพลังงานตรงนั้นนะไม่กี่ครั้งหรอก
ค่ะ
เออ ปีนึงไม่กี่ครั้งแต่ว่าเขากลับมาเขาก็ร่ำรวยกันได้ใช่ไหม
อืม
เนี่ย นะมันเรื่องของพลังงาน
อืม
ที่เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมันมีผล มันมีผลมากมาย
ค่ะ
อ่าก็
เจ้าค่ะ
ได้ ไปหลายเรื่องเนาะ
ค่ะได้หลายเรื่องเจ้าค่ะ
วันนี้ ก็ขอให้
ค่ะ
ทุกคนนะ
ค่ะ
สำเร็จด้วยความว่างๆของเรานี่แหละนะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนว่างให้ได้ว่างให้ได้นะไม่ต้องว่างถึงขนาดเป็นโสดาบันอรหันต์นะ
เจ้าค่ะ
ว่างแค่ จำรหัส พาสเวิร์ดของเราได้นะว่างแค่
ค่ะ
สัมผัสพลังชีวิตได้
ค่ะ
แค่นี้ทุกคนก็ จะประสบความสำเร็จในทุกๆรูปแบบนะ
ค่ะ
แล้วก็มีวินัย
ค่ะ
วินัยก็คือว่า มาให้ตรงเวลาเนี่ย
ค่ะ
พยายามมาให้ได้ทุกวัน
เจ้าค่ะ
แล้วก็วินัยเนี่ยตรงเนี้ยคือว่า สัมผัสพลัง ประคองพลังการประคองพลังในสำคัญใช่ไหม
ค่ะค่ะ
สัมผัสพลังประคองพลังทำเป็นตอนตอนทำเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆอย่าเร่งอย่ารีบ นะ
เจ้าค่ะ
อย่ารีบขั้นตอน
ค่ะ
นะคุณแตมก็พูดกับตามไปเรื่อยๆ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 นะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามาสเตอร์มีเวลาก็จะนำนั่งสมาธิ
ค่ะ
ฟอกธาตุขันธ์ด้วย
เจ้าค่ะ
ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคน
เจ้าค่ะ
ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
ค่ะ นอบน้อมกราบบารมีมาสเตอร์กราบเท้าเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะก็สิ่งนี้เนาะเป็นเหมือน มรดกนะพลังงานควอนตัมเนี่ยเป็นเหมือนมรดกของ เอ่อเราชาวสยามนะดังนั้นแล้วตอนนี้ให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจแล้วก็ หวงแหนนะเก็บเอาไว้ให้กับลูกหลานได้ใช้ก่อนนะได้ใช้ก่อนนะคะแล้วก็ ดูแลรักษากันไปแบบซื่อๆตรงๆนะใช้บริการเขาแบบซื่อๆตรงๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ส่งต่อนะรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไป ต่อยอดจากเมื่อกี้ที่มาสเตอร์บอกว่า คนจีนน่ะเขาก็เหมือนว่าเป็นกุศโลบายเนาะให้กับลูกหลานเนาะได้ระลึกถึงเป็นความกตัญญูเนาะอย่างน้อยก็ปีหนึ่งนะ รอบปีหนึ่งนะหกเดือนสามเดือนเนาะก็ได้ไป กราบเนาะบรรพบุรุษแล้วก็มีชัยภูมิที่ดีนะมีฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยคราวนี้กลับมาปุ๊บเนาะพอลูกหลานมีความกตัญญูใช่ไหมไปหาบรรพบุรุษเรื่อยๆก็ไปชาร์จพลังงานดีๆตรงนั้นด้วยมันได้หลายอย่างนะไอ้เรื่องการที่ว่าทำไมคนจีนเขาถึงต้องการเรื่องราวของฮวงจุ้ยเรื่องราวของ ทำเลดีๆในการที่จะเป็นเอ่อเลือกเป็นฮวงซุยเนาะอ่าอันนี้ก็แต่เราโชคดีนี่เราโชคดีกว่านั้นนะเพื่อนๆเราไม่ต้องรอถึงเวลาต้องไปเชงเม้งหรือว่าต้องไปที่ คือสถานที่แบบนั้นแพงมากนะ เขาจะเลือกคัดสรรแบบทำเลทองมากๆเลยนะ จะเป็นทำเลทองที่ว่าคนปกติปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่แพงๆแบบนั้นอยู่นะ แต่วันนี้เราทุกๆคนนะคะได้มีโอกาสใช้พลังงานที่เป็นฮวงจุ้ยดีๆเนาะดินน้ำลมไฟดีๆพลังงานดีๆนะแล้วก็เป็นกระแสของ พลังงานต่างมิตินะในเรื่องราวของความ ความสุขนะคะแล้วก็เรื่องของความย้อนวัยนะแล้วก็กระแสแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ดังนั้นแล้วท่านมาสเตอร์จึงบอกให้เรามีวินัยในการที่เราจะมารับพลังงานตรงนี้ สังเกตว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะลองดูนะว่า อย่างที่คุณหงหยกแชร์เมื่อวานนี้คือว่าบ้านเราเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือพลังงานควอนตัมดังนั้นเราเนาะมันก็จะมีความสุขสงบร่มเย็นใครที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาได้พูดคุยก็จะรู้สึกร่มรื่นร่มเย็นไปด้วยนะคะอันนี้ก็ทุกคนก็จะประจักษ์ในจิตในใจของทุกคนอยู่แล้วเนาะอ่าโอเคค่ะสาธุสาธุในบุญค่ะใครอยากจะเช็คอินเพิ่มเติมใครอยากจะ พูดคุยนะคะเชิญเลยค่ะ